โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงาน Forza 350 Grand Touring Super Performance ไปอีก 1 คัน 1 ลำเลยนะครับ เหตุผลที่ผมต้องเรียกคันนี้ว่าเป็น Grand Touring Super Performance ก็คือ เนื่องจากว่า สำหรับ Forza 350 Road Sync Edition คันใหม่กลิบกลิบคันนี้เนี่ยนะ ณ ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาของแต่งลงยัดเข้าไปได้อีกแล้วครับทุกท่านครับ เพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาได้จับใส่หมดแล้วทุกอนูนี่ฮะ แม้กระทั่งช่วงล่าง ระบบเบรกนี่ครับ ทำมาหมดแล้ว นะเก็บมาหมดแล้วนี่ครับ ที่สำคัญก็คือเลือกใช้ของพรีเมียมทั้งหมด แล้วก็เป็นของตรงรุ่นทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูกันเลยนะครับว่า คันนี้ใส่อะไรไปบ้างแล้วแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ สามารถกดเข้าไปดูในรายละเอียดได้นะครับว่า สินค้าแต่ละชิ้นนะราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่ะเอาตัวพระเอกก่อนนะครับ ตัวพระเอกก่อนเลยชุดแรกเลยเนี่ยก็คือชุดปี๊บอลูมิเนียม 3 ใบ ตรงรุ่นพร้อม rack ตรงรุ่นนะเพื่อนนะ ปี๊บอลูมิเนียม 3 ใบพร้อม rack ตรงรุ่นจาก Panther Moto ครับ จุดสำคัญที่เราเคยบอกกันไปว่า rack Panther Moto ตรงรุ่น Forza 350 300 เนี่ยก็คือเราเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลัก ขี่แล้วไม่มีแกว่งขี่แล้วไม่รู้สึก นะครับว่าตัวรถแกว่งหรือตัว rack หรือตัวปี๊บแกว่งแต่อย่างใดนะครับ ตัวบนเนี่ยลูกค้าเลือกใช้ปี๊บขนาดความจุ 65 ลิตร นะครับ ชุดข้างคือปี๊บข้างละ 38 ลิตร นะครับ ตัวปี๊บสามารถถอดออกจากตัว rack ได้ นะครับ เช่นเดียวกับตัวปี๊บบนนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของตัว rack ตัวนี้นะครับ เป็น rack ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ออกแบบขึ้นมาให้หนาพิเศษ โดยเฉพาะเรื่อง โดยเฉพาะชุดตัวอะแดปเตอร์ที่ยึดกับตัวรถนะครับ ที่จะไม่ทำให้ตัว rack ข้างนั้นแกว่ง rack ท้าย นะครับ rack ท้ายลูกค้าเลือกที่จะใช้ของตัวGTR นี่ครับ ใช้ร่วมกับกันตก Forza 300 นี่ครับ เดี๋ยวเราถอดให้ดูนะครับว่า Forza 350 คันนี้เนี่ยเมื่อเราถอดชุดปี๊บออกมาทั้งหมด 3 ใบเนี่ย ตัว rack จะเหลือเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ให้ไปเลยไปเลย คิดไอ้บอกผมจะคิดไอ้ทีวี ครับ โอเค ในส่วนของตัวปี๊บข้างปั๊บ ชึบ นะครับ เราแค่ทำการไขกุญแจ ปลดล็อก ปั๊บ นะครับไขกุญแจปลดล็อก เก็บสลัก แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เป็นชุดสลัก สไลด์นี่ฮะสไลด์ขึ้นแบบนี้ครับ ตัว rack เมื่อถอดออกมาแล้วเนี่ยระยะของตัว rack เองเนี่ยไม่เกินกระจกไม่เกินตัวรถนะเห็นไหมฮะไม่เกินกระจกไม่เกินตัวรถ นะครับเวลาใส่ก็ง่ายๆครับ เราวางลงไปแบบนี้ นะครับ ทั้ง4รูบนและล่างใส่ให้เข้าล็อกนะครับ ตบเข้าล็อก ปึ๊บนี่ฮะแล้วเราก็ล็อกเก็บนะครับส่วนตัวปี๊บบน ตัวปี๊บบน แกะ อีกทีนะฮะกดสลักแกะ เก็บ แล้วก็ถอดตัวปี๊บออกมาแบบนี้ครับนี่ฮะ ตัวถาดและตัวแหลกก็จะอยู่กับตัวรถแบบนี้เลย นี่ครับเวลาใส่ก็ง่ายๆครับ ปึ๊บ ไอ้ตรงล็อก ตบเข้าให้เข้าล็อกมัน แล้วก็เก็บ แล้วก็ล็อก นี่ครับเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ รายการต่อมานะครับตัวท็อปบนเนี่ยก็คือปี๊บ65 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะเพื่อนนะ ติดตั้งที่พักแขนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นนี้เป็น full option ติดเบาะพิงเรียบร้อยนะครับรายการต่อมานะครับ โช้คหลัง นะครับอาจจะดูเลอะเทอะหน่อยนะครับเพราะลูกค้าวิ่งไปแล้วนะครับก็คือในส่วนของตัวโช้คหลัง Profender เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็นตัวโช้คที่ ถ้าเป็นคนที่เล่นรถแบบออฟโรดนะครับจะรู้จักยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีเพราะเป็นโช้คที่ถือว่ามีมาตรฐานและก็มีคุณภาพมากๆเลยนั่นเองนะครับอีกรายการหนึ่งที่ถือว่าเป็นพระเอกนะครับก็คือ นี่นะครับสั่งได้นะฮะทางร้านสั่งได้นะครับ ท่อแท้แท้ Akrapovic นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Limited Edition รุ่นใหม่สีดำนะครับเป็นรุ่นที่มีรู2รู นี่ครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันนิดนึงนะครับว่าท่อ Akrapovic นะครับ เมื่อติดตั้งกับ Forza แล้วเป็นท่อเดิม เสียงออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะตัวนี้เราไม่ได้ถอดจุกลดเสียงออกเป็นท่อเดิมๆนะครับของ Akrapovic แท้ๆเลยเป็น slip-on นะครับคอยังเป็นคอเดิมอยู่นะครับ จะสังเกตว่าเสียงมันไม่ได้แผดและเสียงมันไม่ได้โวยวายเพราะยังใส่จุกลดเสียงอยู่นั้นเพื่อนนะ มีการล้มข้างท่อ นี่ตาของ GTR ดูด้านนี้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ที่จำเป็นถือว่าเป็นของจำเป็นเลยนั่นเองนะครับก็เป็นตัว ช่วยเหยียบในส่วนของขาตั้งคู่เมื่อเหยียบแล้วจะ เหยียบได้เต็มเท้ามากขึ้นนะครับ ที่พักเท้าคนซ้อนเปลี่ยนใหม่นะครับสวยงามขึ้นและเหยียบได้มั่นคงขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเราเรียกกันว่าตัวกันเตะขาตั้งข้างนะครับแล้วก็ตีนเป็ดก็ถือเป็นของจำเป็น นะครับ crash bar นะครับ พร้อมกับนี่เครื่องยิงตอร์ปิโดจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันเป็นที่เก็บนี่ฮะเป็นกล่องเครื่องมือครับผมนี่ครับเป็นกล่องเครื่องมือเราสามารถที่จะใส่เครื่องมือ นะครับ เอาง่ายๆ ให้นึกภาพออกเลยนะ ใส่ขวดเบียร์ขนาดใหญ่ได้1ขวดใส่ได้เลย นะใส่ได้เลย หรือน้ำเปล่าขวดลิตรนั่นแหละนะครับปั๊บปึ๊บ เก็บ แล้วเพื่อนๆยังสามารถที่จะเอาไปล็อกเนี่ยใส่กุญแจล็อกได้อีกนะครับ แผ่นพื้นวางเท้าของ GTR สวยงามลงตัวแบบนี้ครับ ใช้ร่วมกับ crash bar ของ Panther Moto สวยงามเลยนะครับ กระเป๋าหน้า Big Scooter นะครับ จากแชทนะครับ รหัสก็จะเป็นตัว SC25 ใบนี้เหมาะกับ Forza นะครับ แล้วก็ ส่วนทรงเอวของเขาจะเข้าชุดกับ Forza มากนะครับผม ชุด ไฟสปอตไลท์สั่งได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 60 วัตต์พร้อมกับ clamp lock แล้วก็สวิตช์ไฟรวมถึงปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ถัดมาเรามาดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นของจำเป็นนะบาร์กลางแฮนด์เอาไว้ยึดอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ ที่ยึดโทรศัพท์มือถือแบบนี้ครับ ตัวนี้ใช้ดีนะแข็งแรงที่ร้านแนะนำเลยนะครับ อีกรายการหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ เราเรียกว่าบาร์ยึดหลังชิวเดี๋ยวขออนุญาตถอดตรงนี้จะได้เห็นนะ ตัวนี้เป็นบาร์ยึดหลังชิว นะครับ ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ถอดชิวออกมา แล้วก็ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้ นะครับ อะแดปเตอร์ที่ยึดที่วางแก้วที่วางแก้วแบบปรับระดับ นี่ฮะใส่แก้วกาแฟอเมซอนแก้วกาแฟเซเว่นใส่ได้เลยนะครับ ใส่ขวดน้ำก็ได้ เบียร์หนึ่งกระป๋องสบายๆแต่เมาห้ามขับนะ รายการต่อมาก็ถือเป็นพระเอกนะครับ ก็คือชิวหน้า GV อิตาลีนะครับชิวหน้า GV อิตาลีตัวนี้เป็นของตรงรุ่น Forza 350 นะครับ เมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยตัวชิวหน้าเนี่ยนะครับ ปรับขึ้นลงได้เหมือนเดิม ผมสูง 168 นะ แล้วก็อันนี้คือความสูงที่ เราปรับขึ้นสุดแล้วนะครับ ปั๊บ อันนี้คือปรับลงสุด ติดตั้งแล้วสามารถที่จะเลื่อนขึ้นและเลื่อนลงได้ปกติเลยนะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติเลย ครับ ที่สำคัญคือมันใสคลิปเลย แล้วก็ไม่หลอกตานะครับ ตัวนี้จะแข็งแรงมากเพราะเขามีโคมาอย่างเงี้ยนะครับ สร้างความแข็งแรงให้กับตัวชิลนะครับ และลมมันแหวกออก ทำให้เวลาเราขี่แล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยไม่ต้านลมนั่นเองนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมขี่ Forza อยู่ผมชอบมากเลยนะ ช่วงล่างระบบเบรกทางร้านเราไม่ได้ทำนะครับ ในส่วนของช่วงล่างที่เป็น detail นะระบบเบรกเนี่ยฮะร้านเราไม่ได้ทำนะครับ ก็ติดต่อร้านลิขิตเขาได้เลยนี่ฮะ สำนักลิขิตก็ถือเป็นสำนักตัว top เลยนะครับ ที่เขาแต่งในส่วนของพวก super performance แบบนี้มานั่นเองนะครับ โอเค สนนราคานะครับ accessory ทั้งคันทั้งชุด มีอะไรที่เราแจ้งไปเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปไล่ list ราคากันได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับของที่ร้านเรามีขายนะ โอเค เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตอีกทีนึง แล้วก็ขอบคุณลูกค้า นะครับ VIP ที่มาจัดชุดเต็มลำแบบนี้กับเรานะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งวันนี้ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้าของเราตลอดนะครับ สวัสดีครับ